สวัสดีครับนะวันนี้ไม่ได้ทำงานนะหลังจากที่เราเห็น bottom line ของเราแล้วนะและทีเนี้ย เรารู้แล้วว่ามันมีปัญหา แต่การแก้ปัญหาเนี่ยคือต้องการเพิ่มรายได้ขึ้นไปนี่ทีนี้การเพิ่มรายได้ขึ้นไปจากธรรมดาขึ้นไป 100% เนี่ยฟังดูยากนะแต่มันเป็นไปได้นะวิธีการง่ายๆด้วยการไปหาข้อมูลให้ได้ว่า เรารับลูกค้าเนี่ยเบ็ดเสร็จเดือนละกี่คนนะเมื่อเราเจอตรงนั้นปุ๊บนะเราก็มาแก้ได้แล้วทีนี้ผมยกตัวอย่างของผมนะผมยกตัวอย่างว่า เราสามารถรับลูกค้าได้ปกติแล้วเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่เดือนละ100คนนะและลูกค้า <coughs> จ่ายให้เราเนี่ยคนละ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นจะเท่ากับ 100,000 บาทนะทีนี้เราต้องการเพิ่มจาก 100,000 บาทขึ้นไป 200,000 เนี่ยด้วยการ เพิ่มรายได้รายรับนะจากลูกค้าให้ลูกค้าจ่ายเพิ่มให้เราจากคนละ 1,000 เป็น 2,000 นะเมื่อให้ลูกค้าจ่ายเพิ่มให้เราจากคนละ 1,000 เป็น 2,000 ตัวเลขมันจะขยับขึ้นไปเป็นเดือนละ 200,000 ทันทีง่ายๆนะแต่ทีเนี้ยวิธีการมันเหมือนจะยาก นะวิธีการมันเหมือนจะยากเราก็หันมาหาแล้วก็มองให้เล็กลงด้วยว่าต่อวันเนี่ยเรารับลูกค้าได้กี่คนนั่นคือ3คนเดิมนะวันละ3คนนะ เราจะต้องเพิ่มให้เป็น วันละ6คนไหมซึ่งมันก็อาจจะยากนะฮะทีนี้เราเอาอยู่แค่วันละ3คนเราให้ทั้ง3คนเนี่ยจ่ายให้เราคนละ 2,000 บาทนั่นคือเพิ่มมาเป็นอีกคนละ 1,000 บาทนะทีเนี้ยการเพิ่มเนี่ย มันทำได้นะด้วยการนะ พุ่งไปที่ product นะหรือ service นะอันแรกคือ product เราก็ขาย product เพิ่มด้วยการเข้าไปแก้ปัญหาของลูกค้านะลูกค้ามีปัญหาอะไรเราหา ปัญหาเขาให้เจอเสร็จแล้วขาย product ตัวนั้นให้เขาเป็นการช่วยเหลือเขานะทีนี้ product เสร็จปุ๊บก็ต้องมาแก้ด้วย service บางที service เนี่ยบางคนรับ service เพิ่มเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่า 1,000 บาทเป็น 2,000 3,000 บาทตรงตัวเลขตรงนี้กว้างมากนะทีนี้ Product แล้ว Service แล้วนะถ้ายังไม่ได้ลูกค้ายังปิดประตูแน่นสนิทไม่เป็นไรปล่อยไปนะไม่ต้องซีเรียสต่อมาก็คือ นัดหมายนะต้องนัดหมาย อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะว่าการเป็นนักขายเนี่ยนัดหมายแล้วมันมักจะฟาวตลอดนะใครนัดหมายแล้วลูกค้ากลับมาได้นี่เก่งมากนะทีนี้การนัดหมายเนี่ยวิธีการจะนัดหมายก็ต้องมีการแนะนำตัวบอกชื่อนะแล้วก็ให้เบอร์โทรที่จะนัดหมายนะและที่สำคัญบอกวันหยุดของเราไปด้วยนะเขาจะได้มาหาเราในเดือนถัดไปที่เราทำการนัดหมายนั่นก็เป็นการวางแผนไว้ข้างหน้าอีกทีนึงเนาะ ลองเอาไปคิดดูนะวิธีการเพิ่มรายได้จากปกติขึ้นไป 100% เนี่ยทำได้ไหมทำได้นะลองคิดดูค่อยๆคิดนะเรื่องนี้ลองเอาตัวเลขไปค่อยๆคิดดูนะฮะขอบคุณครับ